เอาเร็ว
อะไรเนี่ยมือ
ป้าปูดูป้าปูดิดิคิดถึงป้าปูลูกกบจังเลยบอกสิ
bye bye ดิ bye bye ส่งจูบด้วย รัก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 จุบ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 ดิคิดถึงป้าปูป้าปูไปไหนแล้วป้าปูดิ
อะไรนะอะไรนะเหมือนแล้ว
อ่าไหนป้าปูไอแบบไหนป้าปูไอแบบไหนลูก
ทำตามทำตาม ไม่เน้น
ต้องตา
ไม่น่าเลยนะ
โอ้โหปฏิกิริยาป้าปูเลยล่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเร็วๆ สวัสดีค่ะป้าปูลุงกบก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะเร็วๆนี่สวัสดีค่ะนี่สวัสดีก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ โอ้โห
ๆ จุ๊บๆด้วย เออ